โอ้ตอนนี้อยู่ ปทุมธานีฮะ นี่มาเยี่ยมอาจารย์ชัยรัตน์เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ยนะฮะหลังจาก ทานข้าวทานอะไรกันเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะนั่งคุยกับอาจารย์ชัยรัตน์ ก็จะ พาทุกท่านได้ดู พื้นที่ตรงนี้นะฮะนี่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่คริสตจักรฟ้าครามเตรียมที่จะสร้างโบสถ์นะครับ นี่อาณาบริเวณพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่นะ4 ไร่ แล้วก็มี บ้านพี่น้องสมาชิกที่มาปลูกอยู่ร่วม ซื้อโบสถ์ด้วยร่วมซื้อที่ดิน แล้วก็มาอยู่พื้นที่ ตรงนี้น่าสนใจมากเนี่ยนะโอ้โหนี่เป็นคลอง โบสถ์ถ้าสร้างเสร็จนี่นะฮะจะ มีชานระเบียงที่ยื่นไปตรงชายคลองสวยมากตรงนี้นะ อาจารย์ชัยรัตน์บอกว่าพายเรือตกปลา นะตอนนี้ปลาเยอะมากนะฮะ ก็บรรยากาศดีนะแถวนี้นะ สวัสดีครับตอนนี้ผม กับอาจารย์วิทยานะครับเดินทางมาไกลมาก จากสมุทรปราการ
ครับ
เรามาที่ไหนนะ
ปทุมธานี
ปทุมธานีตรงนี้เป็นคลองสองปทุมธานีนะฮะ
ใช่ครับ
เรามาที่นี่เพราะว่า ตั้งใจมาเยี่ยมอาจารย์ชัยรัตน์
ครับ
อาจารย์ชัยรัตน์สงวนลำ นะ
สวัสดีครับสวัสดีเลย
ครับนี่ฮะเป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้เลยนะฮะอาจารย์ชัยรัตน์นี้โอ้โหวันนี้อาจารย์แบบชุดแบบ คันที่มากๆเลยอาจารย์ชอบแต่งตัวสไตล์แบบคันที่เลยใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เชิงครับ ปกติใส่ทุกอย่างที่มีแต่ที่อยู่ที่นี่
อ๋อคว้าอะไรได้ก็ใส่
ต้องใส่ไปเพราะว่าแดดจัด
อ๋อ
แล้วก็ยังไม่มีต้นไม้อะไรเลย
ครับก็เข้ากับบรรยากาศสถานที่
ครับ
เพราะว่าอาจารย์มาซื้อที่ตรงนี้เพื่อเตรียมสร้างคริสตจักรฟ้าครามนะคริสตจักรฟ้าครามตอนนี้ทราบว่าอาจารย์ ย้ายออกจากสถานที่เดิมแล้ว นะแล้วก็มานมัสการที่นี่ที่ ตรงนี้ยังไม่มีอาคารเลยเป็นที่ดิน
ครับ
เปล่า
ที่ดินเปล่า
เปล่าๆเลยครับ
อืม
เดี๋ยวจะคุยกับอาจารย์นิดนึงนะฮะคือที่ผมกับอาจารย์วิทยามาเยี่ยมอาจารย์วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ได้ต้อนรับเลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าวนะมีลาบที่อร่อยมากเลยนะครับ
โอ้โฮ
นะ
ยินดีครับ
ครับ ก็เรียบร้อยแล้วก็เลย ใช้เวลานี้พูดคุยกับอาจารย์นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการสร้างโบสถ์ของอาจารย์นะคริสตจักรที่อาจารย์เตรียมตัวจะสร้าง
ครับ
แล้วก็ เกี่ยวกับพันธกิจที่อาจารย์ทำวงดนตรี ลูกทุ่งซึ่งไม่มีในประเทศไทยมีของอาจารย์
ครับ
เจ้าเดียวเลยมั้งที่เป็นวงดนตรีค่อนข้างมาตรฐานวงใหญ่
อืม
เนี่ยนะ ก็เดี๋ยวคุยเรื่องโครงการสร้างโบสถ์ของอาจารย์ก่อน
ครับ
คริสตจักรฟ้าครามนี้เป็นมายังไงฮะอาจารย์กี่ปีแล้วฮะคริสตจักรนี้
คริสตจักรฟ้าครามก็มาอยู่ที่เป็นปี 1995 ครับหรือว่า
อืม
95 หมายถึงว่าเริ่มโบสถ์ปี 95
ปี 38 ครับเริ่มจากศูนย์เลย
โอ้ศูนย์เลยอาจารย์เป็นคนก่อตั้งเองไหมฮะ
ครับ
บุกเบิกตั้งเองไหมโบสถ์นี้
บุกเบิกตั้งเองครับ
โอ้
จากกลุ่มญาติพี่น้องก็ 4-5 คน แล้วก็
แล้ว ตอนนี้คริสตจักรมีสมาชิกเท่าไหร่แล้วครับอาจารย์
เฉลี่ยแล้วเรา200 คนครับ
ประมาณ200คน
200 กว่าบาง180 ที่แล้วมี 180 คน
อืม โอ้ ฮะสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าอาจารย์ มาซื้อที่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่คลองสองเขาเรียกอะไรนะอาจารย์ในย่านพื้นที่ตรงนี้
ครับ คลองสองคลองหลวง
คลองหลวงคลองสอง
ครับเขตคลองหลวง
นะฮะ รู้สึกเส้นทางนี้มันไปทะลุออกตลาดไทยได้
ครับอีก4 กิโลก็ถึงตลาดไทยครับ
นะฮะ อืมครับครับ
อืม
และอาจารย์มาซื้อที่ตรงนี้เนี่ยซึ่งถ้าดูจากทำเลพื้นที่แล้วค่อนข้างเข้ามาไกลลึกมากเหมือนกันนะเพราะว่าแล้วก็ยังเป็นทุ่งเลยเนี่ยนะตะกี้ผมพยายามมองสำรวจไปเนี่ยยังเป็นทุ่งอยู่เวิ้งว้างมากเลย
ครับ
นะอาจารย์มีความเชื่อยังไงฮะในการที่จะสร้างโบสถ์ที่นี่ในขณะที่ดูเหมือนมันไม่ได้เป็นแหล่งชุมชนที่มีคนเข้ามาหนาแน่นเท่าไหร่อาจารย์
จริงๆที่ตรงนี้อยู่ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยเรา3 กิโล
ฮะ
แล้วก็มีทางตรงทะลุออกได้
อืม
อืม
อยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยประมาณ2 กิโล
ครับ
อืม
อืม
มีชุมชนล้อมรอบอยู่
อืมอืมอืม
อืม
ที่ดินตรงนี้ก็เราพูดตามภาษาคริสเตียนเนาะ
อืม
เป็นที่ที่อัศจรรย์ที่พระเจ้านำพาให้เรามาพบอ่ะ
อืมเป็นไงฮะอาจารย์ได้มายังไงนะ
หนึ่งมันราคาถูก
อืม
อืม
สองบริเวณนี้มีการเขาเรียกว่าวางผังเมืองที่ดีมาก
ครับ
อืม
ก็คือมีซอย
ครับ
เป็นตามหมากรุกอ่ะสำหรับรถเข้าออกระบายรถในอนาคตนี่ดีมาก
อืม
อืมอืม
แล้วก็ข้อสำคัญที่เรามาซื้อที่ดินตรงนี้ ราคาถูก
อืม
สาเหตุที่ถูกเนี่ยบริเวณนี้มันจะมีกลิ่นเหม็นจากโรงงานฟอกหนัง
อืม
อ๋อ
อืม
แต่พอเรามาซื้อเสร็จปั๊บโรงงานฟอกหนังย้ายที่อื่น
โอ้
<chuckles> อัศจรรย์
อาอัศจรรย์นะเนี่ยนะ
ผมก็เลยอย่างที่บอกว่ามันเป็นที่ที่อัศจรรย์
อืม
เออ
ที่พระเจ้าจะเตรียมให้
พระเจ้าเตรียมไว้
ครับ
เออแล้วพื้นที่ทั้งหมดคือ4ไร่ใช่ไหม
4 ไร่ครึ่ง
4ไร่ครึ่งอาจารย์ต้องถมขึ้นมาก่อนใช่ไหม
ครับถมขึ้นมา เฉลี่ยแล้ว ประมาณ
ถึงเม็ดไหม
80 เซน
อืม
อืมเกือบเลย
ครับ
8โอ้เกือบเมตรหมายถึงว่าถมสูงขึ้นมาเนี่ยนะ 80เซน
เซน ครับครับ ครับ
เยอะเหมือนกันเนาะ
คือมีการถมไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อา ครับ
ปกติต้องถมประมาณ2 เมตรกว่า
อา
อืม
ครับ
แล้วสิ่งที่ดูเหมือนอาจารย์น่าจะเป็นคริสตจักรแรกเลยนะเนี่ยนะที่แบบ ซื้อที่ยังไม่ได้สร้างโบสถ์ยังไม่มีอาคารเลย
อืม
แต่เอาพี่น้องมานมัสการแบบ กลางแจ้งกลางลานแบบนี้เลยครับทุกวันนี้อาจารย์ก็ยังนมัสการแบบนี้อยู่
ครับ
ครับ
ก็ ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นการอัศจรรย์พระเจ้าจริง
อืม
ช่วงที่มีวิกฤตโควิดเนี่ยเราไม่สามารถจะใช้ในห้องนะห้องที่เราเช่าอยู่เดิมได้
อืม
เราต้องออกมายืนข้างนอกแล้วก็นมัสการ แล้วก็ เมื่ออ่านพระคัมภีร์พระเจ้าบอกว่า จงอธิษฐานเพื่อเหตุการณ์นั้นจะไม่เกิดขึ้นในวันสะบาโต
อืม
แสดงว่าพระเจ้าเองก็ห่วงวันสะบาโต
อืม
ห่วงว่าเราจะไม่ได้นมัสการพระเจ้า
ครับ
ก็เลยไม่อยากให้พี่น้องขาดการนมัสการก็เลยนมัสการกันยืนรอบอาคารโบสถ์
โอ้
ยืนรอบอาคารโบสถ์แล้วดนตรีก็สนาม
ครับ
ก็เลยคิดไปคิดมาว่าเอ๊ะที่ดินที่เราซื้อไว้ก็มีอยู่เนี่ยมันก็ตากแดดพอๆกัน
อืม อ๋อ
เราย้ายมาที่ดินของเราเลยดีกว่า
อา
ก็เลยเป็นเหตุย้ายมาที่นี่แล้วก็ นมัสการโดยเลี่ยงเวลาที่มันแดดจัดเอาก็คือรอบหนึ่งเช้ามืดอีกรอบหนึ่งก็ประมาณ6
อา
โมงถึง3 ทุ่ม
แสดงว่าอาจารย์ก็จะต้องมีบรรยากาศการนมัสการกลางแจ้งแบบนี้จนกว่าจะสร้างอาคารเสร็จ
แน่นอนครับมันเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าเราไม่เคยคาดคิดและมันเป็นครั้งแรกของ
โอ้
2,000 ปีนะเนาะ <laughs> ปกติเรานมัสการโบสถ์ตอนนี้นะเรามีฟ้ามีเป็นมุ้ง
<laughs> อา อา
แต่ก็ยังมียุงเป็นเพื่อนอยู่นะ
มียุงเป็นเพื่อน <laughs> เออ
<laughs> มันมาแล้วพอมืดเนี่ย
เออ
แต่ว่าหลายคนมายืนรวมกันก็เฉลี่ยกันไปนะ
อา ครับ
ตบคนละ5 ตัวก็
เออ
หายไปเกือบหมดนะ ยุง
เออ อะฮะเอ๊ะแต่พี่น้องเขาก็ ไม่ได้ไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมอาจารย์ก็หมายถึงว่าเขาก็มีความยินดีเต็มใจกับการที่นมัสการในบรรยากาศแบบนี้
ผมว่าเขาพอใจมากกว่าอยู่ ในอาคารนะ
อ้าวเหรอครับ
ครับ
โอ้
แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยเพื่อนบ้านไม่ว่าอะไรเพราะเขารู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด
อา อา
ไม่ว่ากัน
อา
แล้วก็ทางรัฐบาลก็ไม่ว่าเหมือนกันเพราะว่ากิจกรรมพวกนี้
อืม
เราจะไม่ทำก็ไม่ได้มันเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของมนุษย์เนาะเรื่องศาสนาเรื่องความเชื่อเนี่ย
ครับ อืม
ก็ตกลงเราก็ได้แบบร้องแบบเต็มที่ไปเลยนะต้องลั่นทุ่งนานะ
อืม ครับ
แล้วก็แถมเครื่องเสียงก็ดังอยู่ด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็ขอบคุณทางรัฐบาลขอบคุณทางเพื่อนบ้านด้วย
อืม
ที่มีน้ำใจกับพวกเรา
ครับ และอาจารย์ สิ่งที่อยากให้อาจารย์เล่านิดหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าโบสถ์หลายโบสถ์เขาก็คงอยากจะสร้างโบสถ์อยากซื้อที่ดิน อยากหาแนวทางสร้างอาคารคริสตจักรแบบนี้ล่ะ
ครับ
แต่เขาก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงจะแบบไหนยังไงบางคนก็ไม่มีความเชื่อมากพอด้วยที่จะตัดสินใจทำอะไรนะของอาจารย์นี้ดูเหมือนว่างบเงินก้อนก็อาจจะยังไม่ได้มีมากพอที่จะมาซื้ออะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
แต่อาจารย์ก็ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างบนความเชื่อ แล้วพระเจ้าก็มีวิธีนำบางอย่างเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ มันเป็นพระคุณของพระเจ้ามากกว่าที่เราจับเรามาไว้ในที่ที่เราไปไหนไม่ได้อะเนาะ
อืมอืม
คือมันต้องอยู่อะ เมื่ออยู่แล้วพระเจ้าก็ค่อยสอน สิ่งที่ซ่อนอยู่ในพระคำของพระเจ้าเนี่ย
อา
ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ระบบการเงินของคริสตจักรของเราเนี่ย มาจากสมาชิกแบบธรรมดาคนยากจนนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เรียกว่าแม่ค้าหาบเร่
อืม
สมาชิกเราเป็นแบบนั้น
อืม
แต่ว่าเราค้นพบระบบการเงินระบบ10เลี้ยง1จากพระคัมภีร์
อืม
ก็คือ10ลด
10รถ
อืม
แล้ว เราก็ใช้กินอาหารเนี่ยสัก 10% นั่นเอง
อืม
เหลือ 90% ของเงินถวายเนี่ยเราก็เก็บสะสมเอาไว้
อืม
ก็ผมเพิ่งมาคิดจะเก็บเนี่ย ประมาณ7 ปีมานี่เอง
อืม
อืม
แล้วก็บางครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนพระเยซูจะมาเอ๊ะเราจะมาสะสมไว้ถ้าพระเยซูมาเนี่ยเสียดายเงินนะก็ใช้ไปเหมือนกันใช้ไปเยอะ
อืม
แต่ก็เก็บไว้ได้ประมาณ4 ล้านบาท
ครับ
อืม
4 ล้านบาทนี่ก็ นี่แหละได้มาซื้อที่ดินเนี่ย
อืม
นะมาซื้อที่ดินสร้างโบสถ์เป็นเงินของสมาชิกล้วนๆไม่ได้มาจากข้างนอกเลย
อืม
แล้วก็เป็นเงินสมาชิกอยู่ระดับแบบแม่ค้าพ่อค้าธรรมดาด้วย
ครับ
ก็ผมก็เลยรู้สึกว่า พี่น้องทุกคนก็ทำได้
อืม
พี่น้องผู้รับใช้ทุกคนทำได้ครับผมท้ายเลยป.4 ก็ทำได้ครับ
อืม
อืม
เพราะพระเจ้าได้คิดไว้ให้แทนเราเราไม่ต้องคิดอะไรมาก
ครับ นี่คือสิ่งที่ หลายที่หลายแห่งเนี่ยเขายังคิดไม่ถึงตรงนี้เลยนะอาจารย์ก็คือว่าเวลาจะสร้างโบสถ์หรือทำอะไรสักอย่างไปด้วยเงินทุนที่ต้องใช้ทุนก้อนใหญ่ๆสักหน่อยเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมองหาแหล่งเงินสนับสนุนจากต่างประเทศบ้างที่นั่นที่นี่เนี่ยนะครับ เออแต่ของอาจารย์นี่ไม่มีแหล่งเงินต่างประเทศอะไรมาสนับสนุนใช้เงินสมาชิกล้วนๆ
ถ้ามีเราก็อยากเอานะเพราะว่า
อืม
คือ ที่มันไม่มีเนาะ
ครับ
ผมเคยครั้งหนึ่งเคยไปอเมริกาผมก็เห็นคนฝรั่งทำงานหนักเหมือนกันนะเขาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะ
อา <laughs>
เงินส่วนใหญ่ที่ถวายมาช่วยส่วนใหญ่มาจากคนยากจนเหมือนกันผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะบ้านเราเนี่ยถ้าเรามาทำกันดีๆจัดระบบ
อา อา ครับ
การดูแลการเงินดีๆมันทำได้แน่นอนครับ
ครับ
ไม่ต้องมากสมาชิกแค่100 คนเนี่ย
อืม
สามารถอาจารย์สามารถซื้อที่ดินตัวเองได้เลย
แสดงว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาเนี่ยเราเห็นสองอย่าง
อืม
ก็คือหนึ่งเห็นเรื่องแน่นอนปฏิเสธไม่ได้เรื่องการที่อาจารย์มีความเชื่อค่อนข้างสูง
อืม
ประการที่สองสำคัญกว่าก็คือว่า อาจารย์มีระบบ
อืม
จากการพูดของอาจารย์นะ
ครับ
ไม่ถ้าเราไม่มีระบบเนี่ยมันมาถึงตรงนี้
ใช่ๆมีระบบ
ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ถูกครับ
คือบางคนอาจจะมองเห็นว่าผมเป็นเด็กบ้านนอกแบบมาทำแบบฟุกๆอะไรอย่างเนี้ย
อืม
ที่จริงไม่ใช่เลย
อืม
เรามีระบบมีรายละเอียด
อืม
เจาะจงที่พระองค์เลือกเฟ้นไว้แบบไม่ให้แบบผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว
อืม อืม
คือ พระคัมภีร์นี่ก็เหมือนพิมพ์เขียวนะเนาะ
ครับ
อืมอืมอืม
เป็นแปลนสร้างบ้านอ่ะ
อืม
ผิดนิดเดียวมันก็แบบ
อืมอืม
มันก็ผิดไปหมดอ่ะ
เจ็ดคำสั่งให้ต่อเรือ
ใช่
ให้สร้างพระปลา
ใช่เวลาพระเจ้าสั่งให้ทำอะไรนี่จะบอกรายละเอียดเหมือนสร้างเรือโนอาห์ใช่ไหม
อืม
อืม
แม้แต่เจาะรูตรงไหนทำไมต่างต้องบอกหมดอ่ะ
อ๋อ
อืม
สูงกี่ศอกคริสตจักรก็เหมือนกันถ้าเราทำตามที่พระคัมภีร์ว่าไปเป๊ะจริงเนี่ย โอ้ไม่ ขัดสนอะไรเลยการเงินนี่เหลือเฟือ
อืม
พี่น้องก็มีรายได้แบบคนธรรมดาสามัญขั้นต่ำ
ครับ มันแสดงให้เห็นว่าอาจารย์มีระบบ
ครับ
แต่ว่าระบบที่อาจารย์ใช้เนี่ยเป็นระบบที่อาจารย์เอามาจากพระคัมภีร์เลย
อืม
เนี่ยพระเจ้าก็จะรับรองสิ่งที่อาจารย์ทำ
อา ใช่
อืม
ทำตามพระคัมภีร์เนาะพระเจ้าก็รับรอง
ครับ
สิ่งที่เป็นหลัก
ครับ
แล้วขออนุญาต ท่าน ผู้ดำเนินรายการ
ครับ
นะว่า <laughs> ท่านช่วยถามหน่อยว่าแล้วไอ้โครงการ คอนเสิร์ตเขาเนี่ยมันมายังไงอ่ะ
อา เออใช่ๆ
อืม
อ่า
มันคนละเรื่องแล้วนะ
คนละเรื่อง
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจบเรื่องโบสถ์นะอาจารย์นะ
ครับครับ
ก็ถือว่าอาจารย์ก็ตั้งใจสรุปสุดท้ายนิดหนึ่งอาจารย์โครงการสร้างโบสถ์อาจารย์วางแผนไว้
ต่อไปยังไง
จะเสร็จเมื่อไหร่
อืม
จะดำเนินการต่อยังไงและจะเสร็จเมื่อไหร่
คือแผนงานทุกอย่างที่ผมทำนี่ก็ คิดเผื่อพระเจ้าทุกอย่างนะครับ
อืม
คิดเผื่อพระเจ้าทุกอย่าง
คิดเผื่อพระเจ้า
คือเราไม่ทำเองทั้งหมด
ครับ
ผมยกอย่างผมมีเงินมาที่นี่เหลือ 160,000 ใช้ตอกเสาเข็มหมดเกลี้ยงทุกบาทเลย
อืม
อืม
ผมก็ทิ้งเสาเข็มโผล่ไว้เนี่ยมันจะ4 ปี 5 ปีไม่เป็นไรแล้วเราได้แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว
ครับ
อืม
ตอกเสาเข็ม
ปรากฏว่า4 เดือนผ่านไปเนี่ย มีเงินถวายจากพี่น้องในโบสถ์เนี่ยเข้ามาเนี่ย 800,000 บาท
อื
อืม
ม จากชาวบ้านนี่แหละนะ
ครับจากสมาชิกเนี่ย100 กว่าคนนี่แหละครับ
อืม
นั้นสรุปว่า เราคงจะได้ขึ้นงานก่อสร้างภายใน เดือน
ปีหน้า
หน้านี่แหละมกรานี่แน่นอน
อืม
แล้วก็เพื่อเราจะสร้างไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างได้แค่ไหนแล้วก็จะถ่ายรูป
อืม
เพื่อจะรายงานให้พี่น้องที่อยู่ไกลๆบ้างก็มีมา
อืม
อาๆ
จากไกลๆอยู่เหมือนกันมาจากอเมริกา 30,000บาท
อืม
มาจากคริสตจักรหล่มสัก 20,000 บาท
อืม
อืม
มาจากคริสตจักรพระวิหารแห่งชีวิตของอาจารย์สุรชัยเนี่ย
ครับ
10,000 บาท <laughs>
อืมอืม
จำได้ประมาณนี้แหละ
อืม
มีประมาณนี้
ครับ
ก็จะ
อืม
เดี๋ยวรายการ
รายงานพี่น้องไป
ของอาจารย์คำมั่นออกไปผมคิดว่าเชื่อว่าอาจจะมีหลายท่านที่รู้สึก
<laughs> ใช่ๆอา
อยากจะมีส่วนร่วมนะ
ยินดีนะครับยินดีเพราะว่า
ครับๆ
ไม่ใช่ว่าอยากจะได้ของให้จากพี่น้องนะแต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่า มันจะเป็นเหตุให้พระเจ้า
อวยพร
อวยพรให้กับพี่น้องที่ถวาย
ครับ
แล้วก็ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องอื่นๆที่กำลังตามมาเนาะ
ครับ
ถ้าพี่น้องโบสถ์อื่นไม่ว่าจะอยู่คณะไหนที่ไหนถ้าสร้างบ้าง
อืม
เราก็ จะได้มีโอกาสให้กันไปกันมาพระคัมภีร์บอก
โอ้ครับโอ้มีน้ำโค้กสีดำมาดื่มกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
จริงๆเรามีต้มยำเรายังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
อาล่ะ โอ้ต้มยำ <laughs> โอเค
มีต้มยำ เดี๋ยวก่อนก็
อาก็เดี๋ยวคุยเรื่องนั้นต่อนิดหนึ่งอาจารย์เรื่อง คอนเสิร์ตของอาจารย์เรื่องวงดนตรีของอาจารย์นะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์นี้ถือว่าเป็นคอเดียวกับผม นะคอดนตรีคอเพลงนะฮะ
เอาสักเพลงไหม
<laughs> เออก็เลยสนใจอยากจะสอบถามอาจารย์นิดหนึ่งเพราะอาจารย์ทำวงดนตรีเป็นวงลูกทุ่ง
ครับ
เป็นค่อนข้างเป็นวงแบบมาตรฐานด้วยนะ
ใช่
มี แบบเอาอะไรทุกอย่างค่อนข้างครบเต็มวง และอาจารย์ก็รับงาน เดินทางเดินสายไปยังที่ต่างๆนะ
ครับ
ค่อนข้างดูแล้วดีมากเลยนะครับ อยากให้อาจารย์เล่าหน่อยครับว่าเป็นมายังไงฮะ วงดนตรีวงนี้
วงดนตรีที่เราทำนี่ก็
มีชื่อวงไหมอาจารย์
ชื่อวงฟ้าครามออนทัวร์ครับ
ฟ้าครามออนทัวร์
ครับ
แล้วเป็นไงฮะ
ส่วนหนึ่งก็จะมาจากความถนัดหรือความชอบของประธานที่เรามีอยู่ของพรสวรรค์ที่เรามีอยู่แต่เดิม
อืม อืม
แล้วพอมาเป็นคริสเตียนก็เห็นว่าคริสเตียนก็ใช้เพลงใช้เครื่องดนตรีค่อนข้างเยอะเนาะ
อืม
แล้วเวลาบางครั้งเขาไปประกาศเขาก็ เอาไปเล่นร้องเพลงพระเจ้าให้ชาวบ้านฟัง
อืม
ฟังแล้วก็รู้สึกได้ประโยชน์มันเป็นสาระบันเทิงอ่ะ
อืม
มีเนื้อหาสาระที่ ไปกับความบันเทิง
อืม
ทีนี้เมื่อเรามาเป็นคริสเตียนเราก็มีของประทานเหล่านี้อยู่
อืม
ก็ เอามาทำครับมันก็ตัวเองก็รู้สึกเพลิดเพลินสนุกไปด้วย
อืม
แล้วก็คนฟังก็เขาก็ฟัง มันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อย
อืม
เริ่มต้นจริงๆเนี่ย วงผมเนี่ยใช้เกวียนลากเอานะ
ฮะ
ลากเครื่องดนตรีนี่ไป
หมายถึงตอนเริ่มต้น
ครับ
เหรอ
ที่ต่างจังหวัดนะ
อื
อ๋อ
บางครั้งเอารถเข็นกองไปเข็น
ม
โอ
อื้ ม
<laughs> แล้วก็มีคนดูอ่ะมีคนดูเพราะว่า
<laughs>
เขาเรียกว่ารถแห่หรือเปล่าสมัยตามบ้านนอก
ตอนนั้นยังไม่มีรถแห่คือมันไม่มีรถขนไง
อืม อืม
เอาเกวียนใส่ไป
อืม
อืมอืม
เอาไปลงตามหมู่บ้านแล้วก็เล่นคือชาวบ้านเขาก็ไม่มีแหล่งบันเทิงอะเนาะ
อะฮะ
ที่วงทีวีอะไรมันก็ไม่ค่อยถึงเขาก็
อืม
เล่นมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
แล้วตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นตามยุคสมัย
อืม
เอ๊ะตอนก่อนหน้าที่อาจารย์จะมารับใช้พระเจ้ามาเป็นคริสเตียนเนี่ยอาจารย์ทำงานด้านดนตรีมาก่อนไหม
ไม่ได้ทำโดยตรงแต่ชอบ
อ๋อเป็นความชอบเฉย
ก็เคยครับ ก็คือความสามารถมันไม่ค่อยถึงเท่าไหร่
ๆอา
เคยไปประกวดเพลงก็ไม่เข้ารอบกับเขาสักที
<laughs>
<laughs> ไปเล่นดนตรีก็ ไปฝึกเล่นกีตาร์อยู่พักหนึ่งก็โอ้เจ็บมือเจ็บนิ้ว
อา
คือ มันได้พอประมาณนะไม่ถึงกับว่า
อืม
จะทำเลี้ยงตัวเองอาชีพได้
ใช่
มีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณสัก ไม่ถึงปีหรอก ก็ไปเล่นกับรำวงเนาะเราแต่ก่อนจะมีรำวงย้อนยุคเห็นไหมยุคนั้นมีรำวงนะ
อืม
อืมอืม
ประมาณปี 2519-20
อืม
นะ ก็จะมีรำวงตามวัดรอบละ2 บาท
ครับ
อืม
ผมเคยไปเล่นกีตาร์ร้องเพลงกับรำวงอยู่บ้าง
อืม
อืม
ตอนนี้วงของอาจารย์เนี่ยเป็นวง แบบไหนที่อาจารย์ใช้สำหรับการโชว์แสดงอยู่
เอ่อ ตอนนี้เราไม่สามารถทำที่เราถนัดแล้ว
อืม
เราจะผลิตถ้าภาษาธุรกิจบันเทิงก็เรียกว่าขึ้นอยู่ตลาด
อืม
อืม
เพราะว่าเราก็พัฒนาที่ว่าให้มันมีสาระขึ้นหมายความว่า พยายามที่จะให้มันนำเนื้อหาสาระไปสู่คนให้ได้
ครับ
อืม
แล้วผู้ฟังผู้ชมเนี่ยแต่ละท้องถิ่นเนี่ย
อืม
ไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าเราไปต่างจังหวัดแน่นอนครับลูกทุ่ง
อืม
อา
ไปใต้ก็ต้องมีเพลงอะไรที่มันออกทางใต้บ้าง
อืม
แสดงว่าอาจารย์เดินสายทั่วประเทศเลยเหรอครับ หมายถึงว่าถ้าที่ไหนติดต่อให้ไปแสดงอะไรเงี้ยก็สามารถเดินทาง
ไปเลยครับรับใช้พี่น้องทุกคณะทุกนิกายไปคริสตกิจสภา
อืม ครับ
ขอให้เชื่อพระเยซูเท่านั้น
เรื่องค่าใช้จ่ายครับเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ค
อืม
ครับ
ริสตจักรอยากรู้
<coughs> ครับ
อา
ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
อืม
เราก็ออกเอง
อือฮึ
ส่วนที่ออกก็คือของพี่น้องสมาชิก
ครับ
เราสอนกันว่าเมื่อก่อนเรา ทำมาหากินเป็นชาวโลกเนาะเราก็ใช้เงินในการไปเที่ยวใช้จ่ายเพื่อให้เกิดความรู้สึกดีๆแต่เมื่อเราได้ออกไปรับใช้พระเจ้ารับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยเราได้ความรู้สึกที่ดีกว่านั้นอีก
อืม อืม อืม
ทำไมเราไม่จ่าย
อืม
ความสุขก็เป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งที่เรามันดีๆมันได้แต่เวลาเราออกไปรับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้ความรู้สึกกลับมาดีๆเนี่ยเยอะมากแล้วมันอยู่นานถ้าเราไปเที่ยวพัทยาจ่ายเงิน
อืม
5,000 เนี่ย2 วันก็หายแล้วกลับมานะ
อืม
แต่ว่าเวลาเราไปรับใช้เนี่ยเราคุยกันได้เป็นปีโอ้เราไปทำอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นความสุขที่แบบอันเดียวกันของพระเยซูที่พระเยซูบอกว่า พระองค์เนี่ยมีอาหารเนี่ยที่ใครไม่รู้
อืม
นะมันเป็นอารมณ์เดียวกันเลย
อืม
ก็เลยมันทำให้งานรับใช้อันนี้มันทนทานอยู่ได้มาเป็น 20-30 ปี
ครับ
อืมนั้นแสดงว่าอาจารย์ กำลังบอกกับผู้ฟัง ใช่ไหมครับว่าถ้าคริสตจักรที่ไม่ค่อยมีกำลังแต่ว่ามีอยู่แค่เนี้ย
ครับ ครับ
อาจารย์ก็ยังยินดีที่จะไป
เป็นเป้าหมายของเรานะครับที่เราจะไปหาคริสตจักรเล็กๆมีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้ยินเหมือนกับเสียงพระเจ้าพูดในใจบอก
อืม
คือว่าตอนนั้นไม่มีงานทำเลยตกงาน
อืม
ไปฝึกงานอยู่กับ พี่น้องในโบสถ์หนึ่งเขาจะซื้ออาหารให้กินเป็นมื้อๆไป
อืม
แต่ว่าวันนั้นเขาลืมหรือไงไม่รู้เขาไม่มาเรา ไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยทั้งสองคนทั้งลูกเล็กๆด้วย แต่ในขณะที่นั่งหิวข้าวอยู่บ่าย 3เนี่ยมีเสียงมาในใจว่า ชัยรัตน์ เมื่อเราได้อวยพรเจ้าได้มีกำลังเข้มแข็งขึ้นแล้วเนี่ย เจ้าอย่าลืมที่จะไปเยี่ยมเยียน
อืม
คนของเรา
อืม
ที่อยู่ห่างไกลที่อยู่เล็กๆที่ไม่มีใครรู้จักเลย วงเราเนี่ยภูมิใจมากที่จะได้เข้าไปในป่าในดอยลึก สังเกตรถที่เราใช้ขนเครื่องปั่นไฟเนี่ยเป็นรถ 4 wheel drive
อืม
เพื่อเวลามันลงเขาเนี่ยมันจะ ปลอดภัยเพราะว่าเวลาขนเครื่องปั่นไฟนี่หนักตันกว่า
อืม อืม
เวลาขึ้นมันเท่าไหร่เวลาลงเนี่ยมันต้องใช้สี่ล้อคอยเกาะ
อืม
ถ้าเราเหยียบเบรกมากๆมัน
โอ้ต้องโฟร์วิลเลยนะ
ต้อง four wheel ซื้อป้ายแดงสำหรับขนเครื่องปั่นโดยเฉพาะสำหรับขึ้นบนดอยสำหรับงานรับใช้กัน
โอ้เรื่องที่เพิ่งจะเข้าใจนะ
ครับ
อืม
โอเคฮะก็ ถือว่าเราได้คุยกับอาจารย์มาตั้งแต่ ดวงอาทิตย์ยังไม่ตกนะตอนนี้ ไม่มีแสงอาทิตย์แล้ว
ครับ
ก็เริ่มมืดแล้วนะฮะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ชัยรัตน์อย่างมากเลยนะครับที่ได้พูดคุยกันวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง การสร้างคริสตจักรฟ้าคราม กับเรื่องการที่อาจารย์ได้มีภารกิจสำคัญเกี่ยวกับวงดนตรีลูกทุ่งนะฮะ ก็ถือว่าถ้าคิดที่ไหนต้องการอยากจะ ได้ ใช้บริการวงดนตรีของอาจารย์นี่ก็ติดต่อมาได้เลยใช่ไหมฮะ
พูดคุยกันได้ตลอดครับ
พูดคุยได้เลยนะ
ครับ
ถ้าพูดถึง รับเป็นอัตราค่าจ้างเนี่ยอาจารย์ มีเรทราคาไหม
ถ้าพี่น้องสามารถมีกำลังช่วยเหลือเราได้ก็จะดีนะครับเพราะว่า แต่เราคิดแต่พอค่าน้ำมันรถเท่านั้น
อืม
เอาแบบว่าคูณเป็นหลักกิโลกันมาเลย
อ๋อฮะ
เพราะว่าอาหารความเป็นอยู่เนี่ยยังไงเราก็กินก็นอนอยู่ประจำวันอยู่แล้ว
อืม
พวกจะที่เราจะจ่ายเอง
ก็คือดูแลตัวเอง
ครับส่วนหนึ่งที่เราจ่ายคือผู้พี่น้องจะทิ้งธุรกิจทิ้งการค้าขายเราไป
อืม
แต่ถ้าพี่น้องไม่มีจริงๆคิดจากเล็กๆถูกข่มเหงไม่มีใครนับถือเราเลยเนี่ย
อืม
บอกเรานะ
อืม
เราจะจ่ายให้
เป็นพรให้
ครับ
ครับ ก็ยัง
น่าชื่นใจ
ก็คือสิ่งที่คริสตจักรที่พอมีกำลังได้ก็คืออาจจะช่วยค่าน้ำมัน นะฮะ ก็อาจจะช่วยเป็นพรบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ ครับขอบคุณอาจารย์มากเลยสำหรับวันนี้นะฮะ
ยินดีครับ
ก็ขอ ให้อาจารย์ได้ทำโครงการสร้างคริสตจักรของอาจารย์ให้สำเร็จนะด้วยการสนับสนุนที่มาจากพระเจ้าอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการนะอาจารย์นะ
ครับ
ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับขอบคุณอาจารย์อย่างมากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้ชม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ